วันนี้มาเจอชาบูดีใจที่เขาแข็งแรงกระโดดขึ้นกระโดดลงนะ แต่มีข่าวร้ายอย่างใหญ่หลวงเลย ข่าวร้ายสองข่าวเลย บอกว่าเอ่อเจอชาไทยแล้ว ชาไทยเขาหายไปตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะ ป้าเข้ามาวัน ป้าเข้ามาวันอาทิตย์ บอกว่าชาไทยเจอแล้วนะ รู้ไหมเจอที่ไหน นี่ เจอในท้องงู ชาไทยเอ้ย ชาไทยเขาชอบไปนอนอยู่ตรงกระถางต้นไม้ตรงข้ามกับบ้านแม่เขาอะเนาะ มันมีกระถางต้นไม้เขาจะนอนรอป้าอยู่ตรงนั้นทุกวันเลย นอนตรงนั้นประจำที่ของเขาอะ นอนรอรอว่าป้ามาเมื่อไหร่ก็วิ่งออกมารับอย่างเงี้ย แล้วเขาก็หายไปตั้งแต่วันศุกร์ป้าไม่ได้เข้ามา ไม่ได้เข้ามาเลย แล้วก็เข้ามาอีกทีวันอาทิตย์แม่เขาบอกว่าชาไทยหายไป แล้วป้าก็หาหาก็ไม่เจอแล้วทีนี้ วันนี้ป้าเพิ่งเข้าไปอีกทีหนึ่งวันนี้วันอังคารเนาะอาทิตย์ แล้วก็ป้าก็เว้นเพราะช่วงนี้ป้าไม่ได้เข้าทุกวันเลย เข้ามาวันนี้วันอังคาร บอกว่าเจอชาไทยแล้ว เขาบอกว่าเอ่อป้าตรงข้ามเขาบอก ต้องเป็นแมวเธอแน่เลยเพราะแมวเธอชอบมานอนอยู่ตรงนี้เจ้าสีส้มๆอ่ะ นั่นแหละ ตั้งแต่วันศุกร์อ่ะเขากินชาไทยเข้าไปแล้วเขาก็กลับไม่ได้เขาลงท่อไม่ได้ไง ตรงที่ชาไทยเขาไปนอนหมอบอยู่ตรงกระถางต้นไม้มันจะเป็นท่อระบายน้ำเป็นรูท่อระบายน้ำเนาะเขาน่าจะขึ้นมาจากท่อแล้วก็มาก็มาจัดการชาไทยเลย ชาไทยของเรา สงสารมากดูดิสีส้มชาไทยน้อยเอ้ย ห่วงเจ้าชาบูอยู่เนี่ยชาบูก็ไม่รู้วันไหนถ้าโตขึ้นปล่อยก็ไม่รู้ชะตากรรมเพราะแถวนี้อันตรายรอบด้านเลย ทั้งหมาทั้งแมวทั้งงูเยอะเยอะมากเลยที่ตรงนี้ทั้งรถด้วย รถก็เยอะ เอ่อแมวบ้านนี้โดน รถเหยียบไปไม่รู้กี่ตัวแล้ว แล้วก็งูกินก็หลายตัวแล้ว คือว่าไม่รู้ป้าจะทำยังไง ป้าก็ไม่มีที่จะไปฝากเขาเลี้ยงอะเนาะชาบูเนี่ยสงสารมากเลยไม่ป้าไม่รู้ชะตากรรมเขาเลยเนี่ย ป้าไม่รู้จะเอาไปให้ใครเลี้ยง ถ้าเกิดใครเขาอยากได้ชาบู เอาไปเลี้ยงก็บอกป้ามานะ เดี๋ยวป้าจะไปขอ ไปขอชาบูไปให้ เพราะตอนนี้ชาบูนี่ออกจากกรงไม่ได้เลย เพราะเจ้าของเขาจะไม่มีเวลาดูแลเลย เจ้าของเขานี่คือ เขาก็ นั่งเย็บผ้า แล้วก็เวลาเขาไปนู่นมานี่มา เจ้าแมวเอ่อเจ้า แมวตัวที่ว่าเคยมาขอข้าวกินนะเนาะแมวไอตัวที่ลายตัวนั้นตอนนั้นที่ว่ามาขอข้าวกินนะแมวจรที่มาร้องร้องแล้วป้าก็ให้ข้าวเขากินอ่ะ เขาชอบขึ้นมาไล่กัด วันนั้นเขาบอกเขาปิดประตูบ้านนะแต่ไม่รู้เขาเข้ามายังไงเขากลับมาจากออกกำลังกายอ่ะมาเจอแมวตัวนั้นนะอยู่ในบ้าน แล้วก็ชาไทยก็หายไปจากวันนั้นเลย ชาไทย กับมันจะมีแมวดำดำเป็นแฟนของชาไทยอีกตัวหนึ่งอ่ะหายไปเลย ไม่เจอทั้งคู่ ตั้งแต่วันศุกร์หายไปเลยแล้วก็ทีนี้ ก็ชาบูเนี่ย ป้าว่าถ้าเกิดเขานี่เขาต้องอยู่ในกรงตลอดนะถ้าเกิดว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่ป้าก็คุยกับเขาอะนะว่าถ้าไม่อยู่ต้องจับชาบูใส่กรงอย่างเดียวเลยนะเพราะอันตรายเยอะมากไม่รู้ทั้งงูทั้ง ทั้งแมวอ่ะจะเข้ามากัดเขา เนี่ยอันตรายมากเลย ป้าว่าชาบูนี่รอดยากมากเลยถ้าอยู่บ้านนี้ถ้าอยู่ที่เนี่ย เอ่อเขาก็รักนะเขาก็รักแต่ว่าเขาก็ไม่สามารถที่จะแบบมานั่งระวังให้ได้ตลอดเวลา มันเวลาเผลอเผลอมาอย่างเงี้ยที่ตึกเนี้ยงูเยอะมากมันขึ้นมาจากท่อน้ำมั่งแหละ เอ่อซอกตึกซอกอะไรเนี่ย กินแมวไปไม่รู้กี่ตัวแล้วอะเยอะแยะไปหมดหายไปหมดเลยเขาบอกว่าแมวมันออกลูกบนหลังคาหลังคาตึกที่ข้างหลังอะเนาะนั่นแหละหายไปหมดเลยออกลูกมาเห็นเป็นหลายๆคอกอย่างเงี้ย สักพักหนึ่งหายไปหมดลูกแมวอ่ะพอกำลังวิ่งได้สองสามเดือนอย่างงี้กำลังดื้อกำลังซนอ่ะก็หายหมดเลยไม่รู้หายไปไหน เข้าไปอยู่ในท้องงูหมดป้าว่านะ ชาชาไทยพี่ชาไทยพี่ของชาไทยนี่ก็หายไปสองตัวเอ่ออีกตัวหนึ่งหายไป แล้วก็อีกตัวหนึ่งอ่ะโดนรัดโดนรัดนอนนอน เลือดออกปากออกจมูกอยู่ตรงครัวหลังบ้าน เพราะว่าน่าจะเป็นงูตัวเล็กแล้วเขารัดเสร็จแล้วเขากินไม่ได้เขาก็เลยปล่อยทิ้งไว้ พี่ของพี่น้องของชาไทยนะที่เขามีกันสามตัว แล้วก็เหลือชาไทยมาตัวหนึ่งก็ยังไม่พ้นก็ยังไม่พ้นโดนงูกินอันนี้คือป้าเอาภาพเก่ามาให้ดูชาไทยนะว่าเพราะว่าป้าไม่มีเลยป้าไม่ได้เก็บไว้เลยรูปภาพเก่าๆเพราะว่าป้าทำคลิปทำอะไรเสร็จแล้วป้าก็จะลบรูปเก่าหมดเลยเพราะว่าความจำในเครื่องป้ามันเต็มเนาะป้าต้องลบทิ้งหมดเลยอ่ะป้าก็เลยต้องไปเอา เก่าของเก่ามาเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยแล้วเจ้าลอดช่องโดนเจ้าตัวเนี้ยเข้ามากัดถึงในบ้านเขาบอกว่าวันนั้นนะลอดช่องอ่ะเขาเดินขากระเพกกระเพกมาอยู่แล้วลอดช่องเขาจะไม่ให้เจ้าของบ้านจับเลยนะตัวเล็กๆอ่ะ เนี่ยโดนเจ้าตัวเนี้ยเข้าไปกัดในโซฟานี่ลอดช่องนี่ไงตัวโตกับชาบูนิดเดียวอันนี้ก็ภาพเก่าป้ามาให้ดูเนี่ยลอดช่องน่าสงสารเขามากเลยอ่ะเขาบอกว่าเขาวิ่งกระเพกกระเพกเขาเจ็บมาแล้วแล้วเขาก็มานอนหลบอยู่ใต้โซฟา แล้วคืนวันอาทิตย์อ่ะเขาได้ยินเสียงแมวร้องแบบแมวโดนกัดอะนะแต่เขาก็ไม่ได้ลุกมาดูเขาก็ได้ไม่ไม่ได้มาหาแต่เขาก็รู้ว่าเอ่อพวกชาไทยพวกอะไรนี่หายไปหมดเลยชาไทยแล้วก็มีเจ้าแฟนชาไทยตัวหนึ่งแล้วก็มีเจ้าลอดช่องนี่แหละเจ้าชาบูเขาอยู่ในกรงไงเขาก็เลยไม่ได้เป็นอะไร เนี่ย เสียงร้องร้องดังมากเขาบอกเขาไปเขาไปกัดในใต้โซฟาเลยน่าจะโดนกัดใต้โซฟานั่นแหละโดนกัดแล้วก็ แบบ พอวันนี้ป้าเข้าไปอ่ะป้าเข้าไปวันอังคาร ไปเจอเขาเอา เอาไปฝังแล้วอะ ลอดช่องอะเขาบอกว่าขึ้นอืด ลอดช่องเขาคงจะโดนกัดแล้วก็เจ็บจนขาดใจอยู่ใต้โซฟานั่นแหละ ถ้าเขาเข้าไปดูหน่อยเขารู้ว่าเจ็บอ่ะเขาอาจจะโทรมาหาป้าอาจจะได้พาไปหาหมอเขาอาจจะรอดนะลอดช่องเนี่ย เพราะว่าแมวกับแมวกัดกันนะมันก็ไม่น่าไม่น่าหนักหนามากแต่ว่าลอดช่องเขาก็ตัวไม่โตนะตัวใหญ่กว่าชาบูนิดเดียวอ่ะชาบูนี่ถ้าโดนกัดสะบัดทีเดียวก็น่าจะไม่รอดแล้วเพราะเขาตัวเล็กมากเขายังเพิ่งจะครึ่งขีดเองนะชาบูอ่ะน้ำหนักเขาอ่ะแล้วคิดดูแล้วช่องเขาก็โตกว่านี้นิดเดียวอ่ะแล้วเขาก็โดนกัดอ่ะทำไมไอ้เจ้าจรตัวนี้มันมันดุร้ายจังเลยอ่ะทีหลังป้าต้องไล่แล้วนะถ้ามา เดี๋ยวว่าป้าใจร้ายนะเพราะว่า มันร้ายมากมันกัดน้องน้องแย่หมดเลยเนี่ย เมื่อเศร้ามากมาก มาถึงบ้านแม่ดำป้าก็ยังห่วงเจ้าดำอยู่เพราะว่าป้ายังไม่เจอเขาเลยไม่เจอเจ้าของนี่มาเจอเจ้าดำป้าโอ้ยโล่งใจนึกว่าโดนไปกับพี่สาวเขาแล้วนะที่เจ้าลายสีเปิดที่โดนงูโดนงูรัดอ่ะ โอ้ยทำไมช่วงนี้ป้าเจอแต่ข่าวร้ายทั้งนั้นเลย ก็เจอเจ้าส้มเจอทุกตัวเลยวันนี้เจอเจ้าส้มแล้วก็เจอแม่ดำป้าก็ฉีกไก่ให้แล้วก็เทอาหารเม็ดให้นะ เจ้าดำก็ซนวิ่งหนีหายป้าก็ไปไล่จับโน่นวิ่งออกถนนโน่นเจ้าดำอ่ะ โอ้ เจอแต่เรื่องไม่ดีเลยอะช่วงนี้ งูเยอะมากฝนมันตกฝนมันชุกกันเนาะงูเขาก็ออกเขาก็ออกมาหากินน่ะ เศร้ามากเลยทำไม สงสารสงสารมากเลยทั้งชาไทยทั้งลอดช่อง ตัวเล็กเล็กโดยเฉพาะลอดช่องอ่ะ ถ้าเกิดว่าเจ้าของเขาอ่ะไปดูเขาหน่อยไปดูซิเขาไปนอนใต้โซฟาน่าจะไปเปิดดูเขาว่าเขาเจ็บขนาดไหนเห็นเขาเดินขากระเพกกระเพกมา ป้าว่าเขาน่าจะรอดถ้าไปดูเขาสักนิดนึงอ่ะ ป้าอาจจะได้พาเขาไปหาหมอไปอะไรรักษาเขาอ่ะ นี่ปล่อยเขานอนเจ็บแล้วก็มาโดนเจ้าจรขึ้นมาซ้ำกัดซ้ำ โอ้ยสงสารเหลือเกินแล้วช่องเอ้ย ไป ดีนะลูกนะไปเกิดภพภูมิใหม่นะลูกนะหมดเวรหมดกรรมชาตินี้เนาะ มาอยู่ก็ อย่างว่าแล้วเนาะ ป้าก็ไม่มีปัญญาที่จะเลี้ยงดูหมดทุกตัว ต้องอาศัย คนเขาเลี้ยงแล้วมันก็หายากคนเลี้ยงแมวจรนะหายากมากนี่ก็ ก็ยังดีเขาก็ยังบอกว่าเลี้ยงไว้ก็ยังช่วยไล่หนูไล่อะไรเขาก็ ใจจริงเขาก็ไม่ได้ใช่ว่าเขาจะอะไรมากมายแต่เขาก็เขาก็ผูกพันนะเขาก็ยังมีความรักแต่ทีแรกเขาคือเขาไม่ได้เลี้ยงเขาไม่ได้ยอมรับว่าเป็นแมวเขาเลยนะเขาบอกมันมาคลอดลูกมาคลอดลูกแล้วเขาก็ เอ่อให้ข้าวให้น้ำมันแบบสงสารมันนะเนาะ แหละเขาแต่เขาก็บอกว่ามันก็ยังช่วยจับหนูจับอะไรก็ยังดีอ่ะ อันนี้ดำคอขาว มาถึงดำคอขาวก็วิ่งมารับป้าก็เรียกหา หัวโตดำหัวโตสามสีก็ไม่เห็นมานะมีวันนี้เจอดำคอขาวแล้วก็เจ้าหัวโตหัวโตก็เห็นนอนอยู่ข้างในตึกเขียวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็กำลังจะออกมาแล้วก็เจ้าส้มเจ้าส้มก็ร้องอยู่ไกลๆป้าก็จะมาฉีกไก่ฉีกไก่ให้เจ้าคอขาวอยู่ตรงหน้าตึกขาววันนี้ต้องรีบทำนะรีบฉีกนะรีบฉีกเพราะว่าเดี๋ยวบ้านตรงข้ามเขาจะออกมาเห็นเนาะตรงนี้ป้าก็ต้อง เกรงใจระวังเขาเขา เดี๋ยวเขาออกมาว่าเพราะว่าตรงโน้นน่ะ ใครใครก็ไม่รู้เขาเอาข้าวผัดมาเทจนเป็นลาเต็มหมดเลยเทไว้ทุกที่เลยอ่ะตรงที่ป้าให้ข้าวแมวอ่ะ ป้าไม่สามารถกวาดเก็บกวาดได้เพราะป้าไม่มีน้ำล้างมันต้องใช้น้ำล้างใช้แปรงขัดออกมันถึงจะออกอ่ะเทเบอร์บ้าไปหมดเลยมีแต่ข้าวผัดอ่ะข้าวผัดเป็นลาเป็นอะไรเละไปหมดหน้าตึกอ่ะกลัวเขาคิดว่าเป็นป้าเอามาให้อ่ะโอ้ป้าละเซ็งมากเลยทำไมไม่ รักษาความสะอาดให้เขามั่งเนาะอันนี้เจ้าส้มเจ้าส้มก็กินอยู่ไกลๆกินอยู่ตรงนี้ ร้องร้องมาแต่ไม่เจอสามสีนะไม่เป็นไรป้าเทอาหารเม็ดเอาไว้แล้วอยู่ข้างหลังเครื่องซักผ้า นี่เนาะเจ้าส้มก็กินอยู่ตรงนี้แล้วก็ ป้าก็ เดินกลับมาทีแรกทีแรกป้ายังไม่เจอหัวโตป้าเดินกลับมาเห็นดำๆหัวดำๆป้าเรียกหัวโตหัวโตเขาก็นิ่งเขาก็ได้ยินแต่เสียงครางร้องป้าตกใจหมดเลยนึกว่าหัวโตเป็นอะไรอ่ะป้าก็เลยเดินอ้อมไปดูอ้าวไม่ใช่ไงเขาก็เลยไม่ออกมาไง เป็นแมวที่อยู่ตึกเขียวเนาะป้าก็เลยฉีกไก่ให้กินแล้วก็ ไปเรียกหัวโตอีกเขานอนอยู่ตรงตรงตึกเขียวเนี่ยเขาเพิ่งออกมา ที่แรกป้ายังไม่ไม่เห็นเขาไงป้าเห็นนอนอยู่ใต้กระถางต้นไม้เห็นดำๆเรียกก็ไม่ยอมขยับป้าว่าเอาอีกแล้วเป็นอะไรอีกแล้วนึกกลัวจะเป็นไข้เป็นแผลเป็นอะไรแบบนอนเจ็บนอนสมอยู่ใต้กระถางต้นไม้ไง ใจเสียมากวันนี้เจอแต่ข่าวร้ายๆทั้งนั้นเลยเนี่ยหัวโตก็ออกมา เรียกออกมาเขาอยู่ตึกเขียวเนาะเขาไปแอบนอนอยู่ในตึกเขียวออกมาป้าก็ฉีกไก่ให้แล้วก็เทอาหารเปียกให้เขา โอ้ยชีวิตแมวจร น่าสงสารเนาะ สงสาร สงสารมากสงสารทั้งคู่เลยทั้งลอดช่องทั้งชาไทยแล้วก็ลูกแม่ดำที่โดนงูรัดไปอ่ะเสียใจมากเลย ป้าก็ไม่สามารถไม่สามารถจะช่วยเหลือพวกเขาได้ถ้ามันโพสหาบ้านได้ง่ายๆหาบ้านดีๆให้เขาได้นะป้าโพสโพสแล้วพยายามแล้วมันไม่มีอ่ะป้าจำเป็นป้าก็ต้องเอาให้คนที่เขาพอจะดูแลได้ที่ที่พอให้เขาแบบฝากฝากฝากเอาไว้อ่ะแล้วป้าก็ไปให้อาหารเขาอย่างเงี้ยป้าทำได้แต่เขาก็ไม่ได้ ว่าจะมาแบบสนใจเท่าเท่ากับเราอ่ะเนาะ ป้าไม่รู้จะทำยังไงอ่ะป้าสุดปัญญาจริงๆเลยนะ เพราะว่ามันเยอะเยอะแยะไปหมดเลยแมวจรถ้าคนเห็นเขาก็บอกว่าหาบ้านให้สิหาบ้านให้สิป้าหา หาถ้าหาได้ง่ายๆป้าไม่ปล่อยให้พวกเขาลำบากอย่างนี้ป้าโพสหาบ้านให้ทุกตัวทุกตัวเลยให้เขาสบายสบายมีบ้านอยู่ที่อบอุ่นได้ทุกตัวป้าหาบ้านให้เป็นร้อยๆแล้วนะแมวเนี่ยหาบ้านให้เด็กๆเขาเนี่ย แต่ที่ได้ที่ได้ก็ป้าก็ไม่ได้มาละมาลงไว้แล้วก็ไม่ยังไม่ได้ทำคลิปทำอะไรให้คนดูอย่างเงี้ยเนาะ มามาถึงบ้าน เอ่อบ้านนี้ก็เจอวันนี้เจอเจ้าน้ำตาลแล้วก็เจ้าส้มเจ้าส้มนี่ค่อยไม่ค่อยได้เจอเขานะมาวันนี้เจอเขาออกมาท่าทางจะ ท่าทางจะหิวหรือยังไงออกมาพร้อมเจ้าน้ำตาล น้ำตาลก็วันนั้นป้าเอายาถ่ายพยาธิป้อนให้เขาเขาก็มีเนื้อมีหนังขึ้นอ้วนขึ้นนะเพราะทีแรกๆเขาผอมมากนี่เขาก็อ้วน เริ่มดีแล้วเจ้าน้ำตาลน้ำตาลน่ารักนี่แต่เจ้าส้มมากลัวป้าอยู่นั่นแหละ แล้วก็เจ้าดำไอพี่น้องเขาที่ว่าสามตัวตัวเมียไม่เห็นเลยป้าไม่เคยเห็นเลยเขาบอก เขาจะแอบออกมาเขาจะขี้กลัวคนมากเจ้าตัวนั้นนะป้าว่าน่าจะท้องแล้วแหละกับแม่หน้าผีสองตัวสองแม่ลูกเขาอะ น่าจะแข่งกันท้องแล้วแหละ ป้าสุดปัญญาจริงๆจะจับทำหมันก็ ทำจับไม่ได้เลยเขาไม่ให้จับเลยเขารู้ทันหมดเขาหนีเขาไม่ให้ใกล้เลยนะเอากรงไปดักอะไรยังไงเขาไม่มาใกล้เลยเขาหนีไปเลยอะ เอากรงไปดักสองวันสามวันนะป้าไปนั่งคอยตอนนั้นนะ ไปดักไปทุกวันเลยตอนนั้นช่วงนั้นป้าหยุดป้าไม่ได้ขายของอะเนาะป้าก็เอากรงไปดักไปไปพยายามดักเขาอะ ไม่มาเลยหายหน้าหายตาไปเลยทั้งคู่ทั้งสองแม่ลูกเลยข้าวเคอก็ไม่มากินเขาบอก หายไปเลยรู้มากมันรู้ว่าเราจะไปจับเขาอะ เนี่ยเจ้าน้ำตาลนี่ให้จับอยู่ตัวเดียวอ่ะเจ้าน้ำตาลอ่ะถ้าเกิดว่าป้ามีทุนมีอะไรนะถ้าเขาเขาเป็นหนุ่มเขาเริ่มติดสัตว์เริ่มโดนกัดโดนอะไรมาเงี้ยป้าก็อาจจะเอาเขาไปทำหมันนะเจ้าน้ำตาลอ่ะเขาเป็นตัวผู้เนาะเจ้าส้มก็ตัวผู้ แล้วก็มาเจอนางน้อยนางน้อยป้าก็นานๆมาหาเขาทีเพราะว่า เอ่อป้าเอาอาหารเม็ดมาไว้มาทิ้งไว้ให้เจ้าของเขาให้เขาเทให้อาหารเปียกเขาก็กินทีละหน่อยทีละนิดเนาะวันนี้ป้าไม่เจอเจ้าของก็ไม่เจอเพราะว่าป้าไม่ได้เข้ามานานเขาก็คงเอาถาดไปเก็บแล้วก็เลยป้าก็เลยต้องเทให้เขาตรงนี้ ไม่อยากรบกวนเจ้าของบ้านเขาเนาะไม่กล้าเรียกไม่กล้านั่นก็เลยเอาอาหารเม็ดทิ้งไว้แล้วก็เทอาหารเปียกให้เขา หน่อยนึงอยู่ตรงนี้นะนางน้อยนะ นี่ โอ้ยแมวจรสงสารมากๆ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เด็กๆบ้านป้ารัตและป้ารัตทาสแมวด้วยนะคะ